ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บน ยอดเขานะฮะของวัดพระธาตุผาเงา ซึ่งด้านบนก็จะเป็นพระบรมธาตุนะครับ แถวนี้ก็จะร่มรื่นด้วยแมกไม้ นะแล้วก็มีเสียงนก จิบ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 นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะ เดินขึ้นไปดู พระบรมธาตุกันนะครับ ก็มีคนมาชมวิวนี่เป็นจุดชมวิวเดี๋ยวจะไปดู ไปชมวิวกันนะฮะ ทัศนียภาพ วัดพระธาตุผาเงาอ่า เราจะไปชมวิวกัน ดูแค่ช่องนี้ก็แม่น้ำ โห วิวสวยมาก นี่เป็นองค์พระสยามภูมิพิทักษ์ เดชะเทวาธิราชนะครับ
อะเน หิเทวา
โอ้โหนี่แม่น้ำอะไรเลยพี่ เดี๋ยวรอ หัวหน้าทัวร์เราอธิษฐานอยู่ครับ ไปดู
แม่น้ำโขงครับ
อ๋อแม่น้ำโขงเหรอใช่เหรอ นี่ขึ้นมาจุดสูงนะครับก็ดูวิว โอ้โหสวยงาม นะฮะมองไป นั่นน่าจะเป็นตัวเมืองเชียงรายนะครับ มีตึกรามพันช่อง อันนี้ก็น่าจะเป็นแม่น้ำ แม่น้ำโขงนะฮะ หรือว่าฝั่งนู้นเป็น ประเทศลาวไม่แน่ใจ <laughs> เนี่ยเพราะนี้ก็ยังงงๆอยู่นะฮะ แต่รู้อย่างเดียวคือสวยมากนะครับ พระสยามภูมินะฮะส่วนทางด้านนู้นก็จะเป็นพระบรมธาตุพุทธนิมิต นิมิตเจดีย์ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกัน
นี่แบบไปมาตรงนี้นี่
โอเค ตามหัวหน้าทัวร์เรามาชมวิวเป็นไงบ้างครับวิวดีไหม
ต้องถามคุณว่าสุดยอดไหม
สุดยอดเลยผมชอบมากเลยเนี่ยคุณเลือกสถานที่
อันนั้นก็คือเป็นแม่น้ำโขงฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศลาว ตรงนู้นน่ะที่เห็นเยอะๆน่ะ
อ่า
คาสิโน
อ๋อคาสิโนนะผมรู้ว่าเชียงรายไม่ใช่ก็คือคาสิโน เห็นบอกว่านักลงทุนจีนมาลงทุนใช่ไหม
อืม ใช่
ใช่เออ นะครับ โอเคสวยงามมากอ่ะเราไปไหน ขึ้นไปดูพระธาตุนะ
เนี่ยไม่จริงๆอยากให้คุณดูตรงนี้ก่อน
อ๋อ อ่าอ่า ยังไงครับ
อันนี้ต้อง อยากได้ที่แถวนี้
อยากได้ที่ตรงนี้ โอ้โหที่ที่เรามีอยู่หนึ่งแสนแปดหมื่นไร่เรายังดูแลไม่ ไม่พอแล้วคุณอยากจะได้ที่ที่นี่อีกอ่า โอเคเอาอีกสักแปดสิบไร่แล้วกัน
ไม่ตรงเนี้ยสวยแบบปีมอง landscape ดิดูดิ
อืม ใช่
ไม่สวยจริงๆสวยจริง
ฮะ อยากไปอยู่แถวนี้เหรอ
ไม่ก็แค่มอง <laughs> แค่ดู
อืมได้มาอ่าอ่าอ่า
สวยสวยจริง
โอเคสักวันหนึ่งเราจะมาซื้อที่แถวนี้นะครับ
<laughs>
นะเออนี่เราก็อยู่ที่เรามีไว้ก่อน โอ้ฝั่ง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 ประเทศลาวนี่ภูเขาเยอะนะดูเด็
ไม่สวยจริง ไม่ เออบีชอบคือมันดูดีอะแบบบีเห็นปะ
อืม อืมอืมอืม
มันเห็นแม่น้ำโค้งมาตรงเนี้ย
อืม
แต่ว่าตรงเนี้ยเป็นที่วัดแล้วแต่ถ้าอยู่ตรงนั้นก็จะมองไม่เห็นไง
อืม อ๋อโอเค
วิวสวย
ครับ ได้ครับ
คุณคนเดียวไหมตรงเนี้ย
อ่า จะให้ผมเซลฟี่
ไม่คุณไปนั่งตรงนั้นค่ะ
โอเคโอเคครับ โทษนะครับอ่าหัวหน้าทัวร์ให้ผมเซลฟี่นะครับ รอสักครู่ อ่ะพร้อมครับ
เอ้ยรูปหัวใจด้วย one two three เอ้ยสวยคุณหนุ่ย
เป็นไงเอาสวยๆนะเอาให้หล่อเหมือนณเดชน์เลยนะ
มาดูด
โอเคครับ thank you อ่าเดี๋ยวขึ้นไปพระบรมธาตุ นิมิตเจดีย์ นะฮะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก เดินรอหน่อยครับ ผมคุณแข็งแรงผมร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะ
เอ้ยคุณแข็งแรงแต่แค่
ฮะ
ขาสั้นแค่นั้นแหละ
โอ้โห พูดจา หยาบคาย
แหมคนเรา
ไหน เนี่ยขาสั้น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอเค
ช่วงตัวเนี่ยเท่าคนธรรมดาแต่ขาเนี่ยช่วงขาเนี่ยสั้น
โอเคขอบคุณครับนี่ถือว่าเป็นคำชม โอเคตอนนี้เราขึ้นมาที่พระบรมธาตุนิมิตเจดีย์นะฮะ ซึ่งอยู่บนยอดเขาของวัดพระธาตุผาเงา นี่ พระพุทธรูป
คุณหนุ่ยมาไหว้เลยพระประจำวันเสาร์อ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตไหว้ กราบพระพุทธรูปปางนาคปกนะครับซึ่งเป็น พระประจำวันเกิดของผมพอดีนะผมเกิดวันเสาร์นะฮะ ก็จะมีพระพุทธรูป ประจำวันเสาร์คือ พระพุทธราพุทธรูป ปางนาคปกนะครับ โอเค เดี๋ยวจะขึ้นไปดูในพระบรมธาตุกันนะครับ แต่ยังไงผมก็อด
เฮ้ย วันอาทิตย์
ที่จะมอง
พี่เปิดปี
อ่ะ
มันเป็นเสาร์กับอาทิตย์เลย
อันนี้วันคุณเกิดวันอาทิตย์เหรอ
เย่อ้าวคุณไม่รู้หรือ
เอาไม่รู้ว่าผมรู้วันที่ยี่สิบแปดอย่างเดียว อ่านี่เป็นพระพุทธรูปปาง ปางยืนใช่ไหมหวี ใช่ไหม โอเคมีการมองหน้ากำลังอธิษฐานอยู่ห้ามรบกวน ครับ
อุเทนะ
คาถาบูชาพระประจำวันอาทิตย์นะ
จักขุ ราชา อา
ของหัวหน้าทัวร์ผมนะครับ
ทิตังนา
ระหว่างรอหัวหน้าทัวร์เราก็ไป ชมวิวอีกสักหน่อยเพราะชอบจริงๆวิว
ตาวิหะ
มองข้ามไปฝั่งสปป.ลาวนะหรือว่าสาธารณรัฐ ประชาชน ลาวนะฮะ ดูแล้วดูอีกไม่เบื่อ โอ้สุดยอดจริงๆ แต่บีก็ให้ถอดรองเท้า ขึ้นมาบน พระบรมธาตุนิมิตเจดีย์นะครับ
ค่ะ
สาธุ นะ หลวงพ่อท่านก็บอก ให้เข้าไปข้างในเลย อ่าเดี๋ยวเข้ามาข้างในแล้ว นะครับ นี่คือป้าย พระธาตุนะฮะพระบรมธาตุนิมิตเจดีย์
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตรงกลางน่าจะเป็น องค์เดิมนะฮะซึ่ง เปลี่ยนแปลงไปตามเวลานะครับ ก็สร้างองค์ใหม่ขึ้นมาครอบตามที่เห็นนี่นะฮะ ก็มีพุทธรูป องค์นี้คือ พระศิวลีนะครับ อันนี้เป็นรูปภาพพุทธประวัตินะไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่ารูปรูปเกี่ยวกับอะไรนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่า พุทธรูปนะฮะ ตรงนี้เป็นอะไร อันนี้ เป็นภาพผาผนังนะฮะ แล้วก็จะมี ห้องโบราณวัตถุเมืองเชียงแสน ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน ตอนนี้เราก็ชมรอบๆพระพุทธรูปรอบๆองค์พระบรมธาตุองค์เดิมนะฮะ
ครึ่ง
บรรยากาศ อากาศเย็นสบายนะครับไม่หนาวมากเกินไปเย็นๆไม่ต้องใส่เสื้อหนาวนะ เป็นไงบ้างครับคุณ รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
คุณมาไหว้พระเชียงแสนหนึ่ง
อ๋อโอเค
อ่ะปิดก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสีสิงหะ ดีมะปังสุชะ นาทิปูชังสุรูปะปะทารังติวาธัมมังติโลกะ เสทังวราติปติมะตังพะสิหะ สุภตัง